สวัสดีครับ ผมแอนดี้เขมิมุกครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 ของการไล่จับความอ้วนที่ซ่อนอยู่ในพุง โดยอาสาสมัครทั้ง 5 ซึ่งต่างก็พยายามจะหาวิธีนะครับที่จะกำจัดไขมันในพุงให้หายไปให้ได้สำหรับคุณมดแล้ว ถือว่าเป็นตัวแทนชายไทยไว้พุงวัยทำงาน ที่จะเลือกวิธีการออกกำลังกายเพื่อไปสู่เป้าหมายครับ
เป้าต้องทำเหลือเท่าไหร่คะ
90
90
ยากนะ
แต่เทนนิสเนี่ยมันเป็นกีฬาประเภทหนึ่งนะที่ว่ามันเผาไขมันไม่ค่อยแยะ
อ๋อเหรอครับอ๋อครับ
ครับ แต่เปอร์เซ็นต์การเผาไขมันเนี่ยมันจะแพ้การที่จะออกกำลังกายแบบที่มันต่อเนื่องเขาเรียกว่าแอโรบิกจะมีว่ายน้ำวิ่งจ็อกกิ้งเต้นแอโรบิก
ครับออกกำลังกาย ออกว่ายน้ำก็ด้วยเหรอครับอ๋อครับ
ครับ พวกนี้พอทำต่อเนื่องกันเนี่ยจะดีสำหรับรถมากในการที่ลดไขมันนะ
ยังเหลือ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 หายไปไหนวะ เฮ้ย98โมหรือเปล่าเฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
การออกกำลังกายนะครับเป็นส่วนสำคัญของการกำจัดพุงและไปสู่เป้าหมายด้วยการมีสุขภาพที่ดีครับ แต่นั่นหมายความว่าเราต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและอย่างถูกวิธีด้วยครับ
การออกกำลังกายที่ถูกต้องแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ก็คือ แบบแอโรบิกและแบบแอนแอโรบิก แบบแรกคือแบบแอโรบิก คือการออกกำลังกายที่ไม่รุนแรงมาก แต่มีความต่อเนื่อง เช่น เต้นแอโรบิก กระโดดเชือก ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ เดิน วิ่งเหยาะๆหรือวิ่งทางไกล เป็นต้น ถือเป็นวิธีการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพวิธีหนึ่ง เพราะเป็นการออกกำลังกายที่ใช้ทั้งแป้งและไขมันมาเป็นพลังงาน จึงควรทำอย่างสม่ำเสมอ แบบที่ 2 คือ แบบแอนแอโรบิก คือการออกกำลังกายแบบช่วยกลั้นลมหายใจ เช่น ยกน้ำหนัก เล่นเทนนิส เป็นต้น ซึ่งการออกกำลังแบบนี้จะส่งผลดีให้กับระบบหัวใจและหลอดเลือด ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากเราเริ่มต้นออกกำลังกาย ไม่ว่าเราจะออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาแบบไหน ก็เป็นผลดีแล้วครับ แต่ถ้าจะให้ถูกต้องก็ควรทำอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย 20 นาทีต่อครั้ง และควรทำอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยที่สุดสัปดาห์ละ 3 ครั้ง เพียงเท่านี้สุขภาพของคุณผู้ชมก็จะกลับมาสดใสแข็งแรงอย่างแน่นอน
มาร่วมติดตามและส่งกำลังใจเชียร์พวกเขาทั้ง 5 คนด้วยนะคุณผู้ชมครับ กับการบรรลุเป้าหมายในรายการ The Firm องค์กรซ่อนอ้วนคืนนี้ครับ 2 ทุ่ม 20 นาทีและติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อนเคารพธงชาติ วันนี้ผมแอนดี้ เคเปวุกลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
กิจกรรมทางกายมีอะไรบ้างที่เปลี่ยน
ก็เดินเดินเยอะมาก
อืม
เดินแล้วก็เดินแล้วก็เดิน
คุ้มไหมอ่ะ
ก็คุ้มนะอย่างน้อยมันก็ลดอ่ะ